ที่พอซักคือบ่เป็นจังว่าบ่คือเด้
อีหลีนั่นล่ะ
บ่คือเลยผมว่า
ดัง ดังคักดังเนี่ย
บ่คือบ่คือผมว่าแปดเจ็ดดังก็สร้างบ่ออกผมว่า
นี่
ฟันธงเลยปัวบ่ออก
อันนี้ อันนี้ก็อันนี้ก็เห็นอยู่นี่
ผมเห็นเห็นเห็นแล้วไอ้นี่เห็นผมผมเบิ่งเขาแล้วเนี่ยผมเบิ่งผมเบิ่งแล้วผมเบิ่งแล้วนี่
เออ อืมตัวนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นึกมันว่า
พบกับนกนะคะ ในช่องนก Channel นะคะ โอ้ในช่องสีนก Channel ฮ่าฮ่าเป็นมุกเป็นมุก <laughs> ค่ะจังใดก็ฝากอันกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะมื้อนี้มาหาปู่ห้าเจ็ดแปดคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมกะมาถวายน้ำเนาะมื้อนี้มาพ้อพ่อศักดิ์โดยบังเอิญเนาะค่ะเดี๋ยวก็จะเข้าไป อ่าหาปู่กันเลยเนาะค่ะ เนาะอ้ายพหัสเราก็เว้ากับปู่อยู่ข้างในเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามนกไปนำกันเลยเด้อค่ะ แต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ ไปเบิ่งอ้ายพะอันพหัสเพิ่นคุยกับปู่เนาะเพิ่นว่า ได้ยินเพิ่นเว้ามาอั่นฟันธงบ่ออกว่าซั่นเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับตัวเลขที่นำเสนอไปนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเด้อไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะกะให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมกะบ่มีเจตนาอื่นใดนะคะ เนาะค่ะ เดี๋ยวตามนกไปนำกันเลยเด้อเด้อค่ะ
ในโทรศัพท์ผมเบิ่งคือกัน
อันสมมุติว่ามันออกอีหลีแต่บัดนี้
ออกก็ออกกันแล้วปูบ่ซื้อจะบาทเด้อ
เออบ่ซื้อ
บ่ซื้อเลยแหละปูบาทนึงก็บ่ซื้อนะ
คันมันออกแปดเจ็ดนี่โอ้ยคนนี่ สิได้บ่หลายดอกมันกันเนาะเลขกันเนาะ
กันจะไม่เจ็บกันนะปู เสียผมเนี่ยบอกดอกแปดเจ็ดน่ะ ฟันธงปู
เออ
ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์มันมีแปดเจ็ดวันนี้
เออ
นั่นบ่ซัก
ต้องมั่นใจเด้อติ
อีนี่แล้ว
กันออกมาเดี๋ยวเดียว
ออกมากับบ่ซื้อกับบ่ซื้อจะบาทเลยเอา
<laughs>
อืม
เจ็ดแปดแปดเจ็ดออกบ่ได้
บ่ได้เด็ดขาดบ่ซื้อเลย
บน บนบ่
บน
เออบนบ่ได้
บ่ออกผมว่า
เลขย่าโมมันจะเขา คือบ่เขารอเบิ่งมันจะเป็นจังไดมันล่ะว่าฟังเด้อฟังดีๆนกอีเอี้ยงมันว่า
อ๋อ อืม
กินหมากโพหัง
กินมาพ่อหั่ง
เออแซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้องมันมันว่า
ครับ
แซวแซวห้องตัวเดียวเบิดหมู่ว่าซั่น
อืม
มันว่าจังซี่มันสิว่ามันแปลว่าจังไดเอา
จักแล้ว ผมพูดจัก
<laughs> มันละว่าจังซี่ล่ะ
นกยังกอบว่าไม่นะปู
อันนกอีเอี้ยงมันว่ากินหมากโพหัง
นกเอี้ยง นกนกอีเอี้ยง กินหมากโพหั่ง
แซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้อง
แซวแซวเสียงกับว่ามีโตห้อง
เออนี่ละ <laughs> ปัญหา
โอ้ <laughs> โอ้ของปัญหากับ ปัญหาไม่มีปัญหา
จะเขียนให้เด้ซื้อบ่เป็น
มันต้องมาเปลี่ยนอยู่
นกอีเอี้ยงกินหมากโพหัง อืม
ครับ
นกนี่มันหยังนก
อื
<laughs> แซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้อง
ม ครับ
แซวแซวห้องตัวเดียวเบิดหมู่
โอ้บ่เป็นดอกปู่ แปลว่าเป็นดอก
นี่ล่ะ กูก็จักสิว่างไหนล่ะมันมาจังซี่มันละเรื่องมาแล้วบอกว่าปัญหาให้ปัญหาเอา
แล้วปู่เตียงเนี่ยปู่น่ะ
อืมให้ตีเอา
แล้วปู่ตีบังเดฮะ
นก
นก
อีเอี้ยง
นกอีเอี้ยงอ๋อ
นกหนึ่ง
กินหมากโพหั่ง
นกกระนึ่งบ่
นกอิหยัง
แซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้อง
หมากเอียงหมากโพหัง
มาโพหั่งอยู่ในบ่เนี่ยบ่รู้จัก
แซวแซวห้องอีกยังว่าตัวเดียวเบิดหมู
โอ้เสี่ยวเสี่ยวห้องตัวเดียวเบิดหมู่
เออตีเอา
หนึ่ง หนึ่งตัวเดียวปู่เอาหนึ่งจับคู่ก็จะหนึ่ง
อิหยังเกาะ
โอ้ยรู้เด้
นกอีเอี้ยงกินหมากโพหั่ง
อืม
มาจังเลยว่าเอาบ่นก
อืม แล้วปู่ คือว่า
คือมันมันสิเข้าปัญหา
คือว่า
มันสิ
เลขวงในมาจั่งใดถามดูผมผมถามจอบไม่เจอมันน่ะถามแล้ว
นกอีเอี้ยง
อันใด
นกอีเอี้ยง
เลข
ปัญหา
บ่ได้เลขวงในปู่แหม
อ๋อมันสิมาอยู่
กินหมากโพหัง
มันสิมามื้อสุดท้ายพุ่น
แม่นบ่
จักสิซื้อได้บ่ได้ล่ะเที่ยงกว่าพุ่น
มาเที่ยงกลัวพุ่น
อ่า ผู้ลางคนก็ว่ามันสิย้านมันเสกก่อนคันมานี่เขาสิกันแล้วเด้เขาสิปิดลับตั้งแต่เที่ยงพี่เด้ลางหม้องแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เที่ยงนี่ปิดลับแล้ว
นกอีเอี้ยงกินหมากโพหังอิหยังต่ออีก
นกอีเอี้ยงกินหมากโพหั่ง มันว่าแซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้อง
โอ้ย แต่ถึงมาแปลยากปู่
โอ้
ต้องแปลดอกจังหน่อย
แซวแซวห้อง
โอ้
แซวแซวห้องตัวเดียวเบิดหมู
ว่าเป็นกลอนเลย
ว่ามัน
ตีเอาตีเอาโลดไป
พี่สิตีได้เนาะ
เออ
เซาแซวฮ้องตัวเดียว
มันสิเป็นอิหยัง
นกกับนกกับหนึ่งล่ะปู่
ตัวเดียวเบิดหมู่
นกก็คือนก
นกตกตัวเดียว
นกอีเอี้ยงกินหมากโพหั่งแซวแซวเสียงก็บ่มีตัวห้อง
นกหน่อย ครับ
แซวแซวห้องตัวเดียวเบิดหมู
โอ้ย บ่เป็นเด้อปู่ ปู่เขียนให้โลด
ว้าย
บ่เป็นดอก
กูก็สิได้ตีว่าจังไดแหล้ว
จักแล้ว ผมสิบ่เป็นแหล้ว
นกอีเอี้ยงนกกระนึ่งสิบ่
นกนี่มันก็เป็นหยังนกนี่นกมันเป็นหยัง
นกกระนึ่งนั่นแหละ นกกระนึ่งอ่ะ
ตีเอา
นกตัวเดียว
ศูนย์หนึ่ง
มันละบอกปัญหาแหม
ศูนย์หนึ่งตัวเดียว
ศูนย์หนึ่งบ่พอสัก
ศูนย์หนึ่งตัวเดียว
มืดตึบ
หลายซื้อหลาย
แม่นบ่พอสัก
แปลยากศูนย์หนึ่งเลย
เกี่ยวเลย
ขึ้นบนโลดเนาะ
พอสักว่าศูนย์หนึ่ง
ขึ้น
เพราะว่า
นกอีเอี้ยง
บนโลดเอ้า
เพราะว่าซื้อแล้วเด้
ศูนย์หนึ่งบนบ่พ่อ
บน
อ๋อ
ซื้อแล้วเด้ ซื้อไว้แล้ว
บน
ศูนย์หนึ่งตัวเดียว
อืม
ดับก็สร้างติ
เออดับกะเล่นดับกะเล่น
ว่าบ่หัน สี่ดับแน่นอนติออกมา
เอ้ยสี่ยัง
สี่หก
ตีได้ก็ได้ตีบ่ได้ก็ว่า
ดับสอง สี่ สี่ยังดับสองสูตรปุ่น
แม่นบ่
สี่หกเลยคือออกมาได้
นี่ละกันปัญหา
ออกสี่
ซั่นเด้
นี่มันแม่นเลยปัญหา
หก สี่ดับสองสูตรออกสี่หก
นก อีเอี้ยงกินหมากพ่อหั่ง
พอสักว่าบ่นมากดิ
บนบน
นกอีเอี้ยงกินหมากโพฮัง
เด่นบน เดียวกับล่าง
นกเอี้ยงนี่บ่
นี่ครับพอสักเนาะ
นกหนึ่ง
นี่ละปัญหาก็เลยให้ปัญหาในมือตึบหลด
บน
นกอีเอี้ยงกินหมากโพฮังโอ้ยคือสิไปตีเป็นเนาะบ่รู้จักนำดอก
ให้ศูนย์หนึ่งตัวเดียวโลด ให้ละลายโลด
เนาะ
พ่อของอ่านพ่อยุ่นตัวเก่าบ่สองหกสามหก
เนื้อตัวเก่า
ล่างมันบ่
ลางนะซื้อยังบ่ซื้ออยู่
สองหกสามหก
สองหกสามหกล่างนะครับเนาะ
เด่นเด่นพร้อม
โอ้
บ่มีบ่หนีเยอะไปซื้อ
เออ
เด่นพร้อม
สองหกสามหกบนศูนย์หนึ่ง
บอกได้แต่แต่ตัวเดียวเท่านั้น
นี่ครับผม
หาใส่เอาเขาอัน
สองหกสามหก
ก็บ่ว่าเขาโทรมาบอกดอกบ่อยากบอกดอกมีแต่ว่า
บนศูนย์หนึ่ง แมนครับผมแมนแมนไม่ต้องบอกดอกปูแต่เดี๋ยวนะปูเนาะตอนเที่ยงนะปูเนาะตอนเที่ยงไปเนาะ
มีที่ไปที่มาก็แล้วกัน เออ
ตอนเที่ยงเดี๋ยวผมโทรมาหาปูเที่ยงหนึ่งครับผมนี่ครับ
มันมีที่ไปที่มาบ่บอก
คงบ่ทันดอกติ
<laughs> มันได้ยินเบิดได้ลงคลิปมันเห็นเบิดเนี่ย
โว้
ครับผม
เฮ้ย
แล้วปูเลขเลขปูกับเลขปูกับมีดอะไรนะเหมือนผมมาถ่าย
เจ็ดหก
นี่เดี๋ยวเลขปูมีเงินเจ็ดหกสองหกโอ้ปูก็ตรงเลยพอสักใช่ปูเนี่ยเด็กตรงกันนี่เนี่ยคำพอสักสองหกเห็นไหมนี่อืม
ก็
สี่หก
รอดูก่อนวันสุดท้ายก่อน
พ่อพ่อได้มาศูนย์หนึ่งมาใส่พ่อบน
เลขเฮ็ด
เลขเฮดเอาอ๋อคำนวณเนาะครับเนาะแต่ว่าพอเลขคือเก่ากูบ่เป็นเนาะครับเนาะเลขพอสักเพราะว่าพอสัก
เที่ยงกว่าๆอืม
กับมาหาปูห้าเจ็ดแปดครับผมนี่ครับ
เออ
ล่างสอง
เลขเลขตรงกันครับผมนี่
เออเจริญพรเจริญพร
นี่ครับ ประมาณนี้ครับผมเนาะนี่ครับบนศูนย์หนึ่งที่พอศูนย์หนึ่งอืมอันนี้ก็เลข
ล่างสองหกสามหก
ล่างสองหกสามหกเลขพอสักตรงเลขปูเลขปูให้ก็มีเจ็ดหกมีสองหกล่างเนาะครับเนาะนี่ครับนี่ครับประมาณนี้นะครับเนาะผมนี่นี่ครับอันนั้นหน่อย
มามา
นี่นะครับเนาะก็ประมาณนี้ครับผมก็เลขปูให้มันนะครับเนาะเจ็ดหกกับสองหกครับผมกระถากเชียงนะปูเนาะปูปู ปูครับ ถ่าเที่ยงเนาะปู
อ่า
ถ่าเที่ยงวันที่หนึ่งบ่
มันก็มีห้าเจ็ดบนแปดเจ็ด นั่นล่ะห้าแปดเจ็ดกับเลขที่ได้พ่อนห้าแปดเจ็ดเด้อ
ห้า ห้าแปดเจ็ด
เขาต้มก็ มีมีคนมาบอกอยู่
บนเมื่อปูบน
เออบนห้าแปดเจ็ดของสิริพรมันตรงกันกับของกู
อ๋อ
ของปูที่เอาน้องเขาน่ะนะ
ครับผม
หนึ่งแปดเจ็ดของสิริพรห้าแปดเจ็ดบ้าน
เจ็ดหกสองหก
ครับผม
นี้
ล่าง
เขาบอกว่าลักลอยเขาบอกว่าห้า คนลางคนว่าห้าลักลอยเด้อ
ครับ ครับก็ห้าแปดเจ็ดนะปู
ห้าลักลอย
ห้าหลักร้อย
แล้วปูวันที่วันที่วันที่หนึ่งเดี๋ยวผมโทรมาหาเด้อวันที่หนึ่งน่ะ
อืมอืม
ถึงเที่ยงครับเที่ยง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 ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ
ว่า
เพราะว่าพอ
เลขนั่นจังไดก็มาเจ็ดน่ะ
พอ เจ็ดบ่ปู
เจ็ดบท
น่ะเห็นบ่
ตัวเดียว
เจ็ดบนตัวเดียว
หาใส่เจ็ดเลย
เอา
เจ็ดบนตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวบน
แม่นบ่ อันนี้ปูก็ให้ล่างตัวนี้มาเนี่ยแม่นบ่
ดีบ่ดีมันที่
เจ็ดหนึ่งวะ
ทั้งบนทั้งล่างก็ว่าจักละ
แคปหน้าจอครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่เนาะครับเนาะก็บังเอิญมากครับผมกับ
นั่นละปัญหากัน
กับแม่บังเอิญเจอลุงศักดิ์นะครับเนาะลุงศักดิ์อยู่กับปูพอดีผมนี่
อันนั้นละ น้องอีเอี้ยงเอาละ
กับปูห้าเจ็ดแปดกับผมก็
กินมาโคห้างน่ะ
ครับผมก็
เซลเซลเสียงกับบ่มีตัวห้องเซลเซลห้องมันตัวเดียวเบิดเบิดหมูว่ะนี่
สุดท้ายนี้นะครับเนาะ ก็ให้ทุกคนทางบ้านอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองนะครับเด้อครับผม
มันห้องตัวเดียวเนาะ
นี่ครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันไหมครับผมสวัสดีครับ แคปหน้าจอไปกันนะ
นกอีเอี้ยง
ครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอเลยผมนี่
นกอีเอี้ยงแซวแซวเสียง
ผู้มั่นใจเลขล่างนั่นตัวเดียว ผู้มั่นใจตัวนี้ นี่
ตัวใดน้อ
เนาะ
สิบหก
เอาเพื่อหาเพื่อหาปวดเดี๋ยวปู
เลขล่าง
เมื่อกี้มันออกเลยปูหกหนึ่งเมื่อกี้นี่
อะ
เมื่อกี้ออกแล้วด้วยเมื่อกี้นี่หนึ่งหกหกหนึ่งอ่ะบนอ่ะ
พวกเขาวิ่งกันมันมีอยู่
ล่างเมื่อกี้ตัวเดียวนะครับ
เขาวิ่งหนึ่งตัวเดียวสามล้าน
อ่าปูว่าเสีย
เขามั่นใจปานนั้น
มันก็เข้าบนเลยแหละ
หกไปอยู่หลังหน่วยบ้านนี่ผู้ได้หกสูตรสูตรมากกันเด็ดมันได้หก
ตัวใดบ่นี่ล่างบ่นี่สิบหกบ่
แล้วปูวิ่งบนตัวเดียวบ่ล่างหนึ่งบ่
เขาวิ่งล่างตัวเดียวหนึ่ง
ล่างตัวเดียวหนึ่ง
อืมหนึ่งมากเลยแหละ
มันก็วิ่งได้
วิ่งเท่าไหร่เขาวิ่งหลายหรือบ่
เขาวิ่งหนึ่งตัวเดียววิ่งเก้าบนเขาวิ่ง
เขาวิ่งเขาวิ่งหลายบ่
วิ่ง
จากล่าง
มันเป็นล้านพันนะ
เป็นล่างคุณบ่ บนเก่ามันบ่
บนเก้าเขาวิ่ง
ล่างหนึ่ง
ล่างหนึ่ง
อ๋อ
เนาะ
นี่ครับผมเนาะประมาณนี้ครับผม
บนเก่าล่างหนึ่ง
ถ้าใครเราวิ่งปูคือบ่บอก
<laughs> ครับผมครับ
บอกบ่ได้
บ่บอกดอกค่ะ
ผมครับ
เอา เอามาเบิ่งนะ
มันก็ไปว่าออกบนหกหนึ่งเนาะล่างเอิดมาออกตัวเก้าออกคือสามแปดเห็นบ่
แม่นแม่นครับผม
มาใหม่ค่ะท่านผู้ชมปูมั่นใจหนึ่งหกเนาะค่ะ
สามเก้าสามแปดออกแปดสามตัวนี้
ล่าง เนาะ นี่ของปูของปูตัวนี้ ค่ะ ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
เจ็ดก็ได้มันบอกใกล้ๆกัน
อืมเจ็ดเจ็ดก็ได้เจ็ดเจ็ดคือ
อืม
อาจเบิ้ลเบิ้ลไม่อยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ยังบ่
บ่เลย
บ่มียังบ่พอ
บ่
บ่มีเลย
มาก
เลขเลขเลขกัน
มากมากกับว่าเสียดาย
เฮ็ดเบิ่งน่ะมันก็ได้
แม่นบ่
บ่
มันก็ได้เจ็ดกับสี่นะบนน่ะมันตัวหนึ่งเด้
มันอยู่บ่ปู
เออ
อ๋อ
ไปตัวหนึ่งจะได้ละเจ็ดกับสี่บนน่ะ แต่เจ็ดร้อยสี่ไป
เจ็ดอาจจะมาอยู่บนแต่ว่าบ่มาแปดผมว่า
แต่ว่าเขาเอาเฮ็ดมานั่น
เลขบ่มาคู่กันผมว่า
สูตรเขาว่ามันได้เจ็ดเจ็ดมาบนแต่ที่เจ็ดหยัง
เจ็ดกับแปด บ่มาพร้อมกัน อืม เจ็ดมาบนเด้อ แต่ว่าผมไล่สถิติเด้อพอผมไล่ ยี่สิบปีขึ้นหลังมานี่ เดือนนู่นเดือนหากูนี่ ยี่สิบปีขึ้นหลังมันเดือนหาเลย
อืม
ไล่สถิติผมไล่สถิติไหม ขึ้นหลังยี่สิบปีขึ้นหลังมานี่
กำลังวันนี่มันสิ
เดือนหาเลย
มันสิติดอยู่เด้
วันนี้ผมไล่มาผมไล่มาครูยางเนี่ยผมไล่มา ผมไล่มาที่ว่าย้อนหลังยี่สิบปีขึ้นหลังเนี่ยผมไล่ไหมมายี่สิบสี่สิบสามสิบปีขึ้นหลังผมไล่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 มา
สิบสองแปดน่ะ
เดือนหาว่าวันนี้